วันนี้ก็จะมาพาชิมทุเรียนสาลิกา ของจังหวัดพังงานะคะ ราคาก็จิบๆค่ะ อยู่แค่ 320 บาทเท่านั้นเอง มาลองปอกกันดูเลยนะ ทำยังไงดีวะเนี่ย เอาตรงนี้ดีไหม ลองตรงนี้แล้วกัน ไม่ได้ ทำยังไงดี ต้องระวัง ทิ่มนะคะนี่มันจะหนามแหลมนิดนึงแต่ลูกเล็กนิดเดียว เดี๋ยวมาลองดูนะ จะได้ไหมเนี่ย น่าจะพอได้อยู่นะ คือปกติก็ปอกทุเรียนอยู่เป็นประจำนะคะ แต่ว่าสำหรับบางคนนะ แนะนำ เอาเป็นผ้ามาลองปอกจะดีกว่านะ เพราะว่า ทุเรียนสาลิกาเนี่ยนะ จะเหมือนกับ กระดุม ไม่รู้ว่าเคยกินกระดุมหรือเปล่านะคะ แต่ว่าหนามเหมือนกระดุมคือแหลมเปียบนะ ต้องระวังนิดนึงนะ ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย อีกนิดนึงอีกนิดนึง ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ ได้ละ เนื้อเหลืองสวยเชียวนะคะ จะได้เท่าไหร่จะได้กี่พูเดี๋ยวมาดูกันนะ เนื้อมันจะออกนิ่มๆเละๆไปนิดนึงนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ชิมดูละ โอเค หวานใช้ได้ค่ะ แต่ลักษณะเนื้อจะเหมือนกระดุมมากกว่านะคะ ซึ่ง เนื้อจะเหลืองนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ ก็ไม่ค่อยครีมมี่เท่าไหร่นะคะ สำหรับคนชอบ